เธอชื่ออะไรจ๊ะ สาวน้อยนักประดิษฐ์ถาม ฉันชื่อเบลจ้ะ แล้วเธอล่ะชื่ออะไร
อ่ะมาแล้ว
เบลถามกลับ ฉันชื่อซีโมน
อันนี้มานี่มานี่มานี่อุ้ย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 ระวัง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 
ฉันอยากให้เธอช่วยโกยใบไม้ใส่ลงไปข้างในนี้ให้หน่อย
อู้อู้อู้นั่งดีๆนั่งดีๆ
เบลทำตามที่ซีโมนบอก หลังจากนั้นซีโมนก็กดปุ่มสีแดง
อ่ะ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 หนูเป็นคนป้อน
บนตัวเครื่อง จับตัวจับจับตาดูให้ดีนะซีโมนร้องลั่น
ทำตาปิ๊งปิ๊งด้วยปิ๊งปิ๊ง
ไอวาจ๋าอยู่ทางนี้ลูก
ไอ้วาทำตาปิ๊งปิ๊งก่อน turn around ก่อน turn around ปิ๊งปิ๊งก่อนปิ๊งปิ๊งหน่อยโชว์ความสามารถหน่อยสิลูก
น่ารัก ซีโมนร้องลั่นสิ่งประดิษฐ์ของเธอกำลังทำให้ใบไม้กลายเป็นแผ่นกระดาษ
ไม่ขอเลยอ่ะขอก่อนขอค่ะ ขอค่ะ ขอค่าก่อนขอค่าเอา ขอค่านี่คนนี้ขอโอ้โห
โอเค ทันใดนั้นเกิดเสียงดังกึกกักที่ กระดาษลอยออกมาอีกอย่างไม่หยุดปลิวว่อนไปทั่วบริเวณ จนกระทั่งใบไม้ในเครื่องหมดเครื่องจึงค่อยหยุดทำงานซีโมนรู้สึกเสียใจและอายมากที่เหตุการณ์กลับเป็นเช่นนี้ฉันจะเอากระดาษพวกนี้ไปเก็บไว้
อู้ระวังลูกระวังระวังอุ้ยระวังระวังระวัง
แยกหมดเลยเธอ
<laughs> ทำไมเมาจังขนมปังมีอะไร
เบลเก็บรวบรวมกระดาษทั้งหมดมาให้ซีโมนเรามาเขียนส่งข้อความส่งความสุขบนกระดาษพวกนี้กันไหม
ทุกคนเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันดีกว่า เกมทายท่าเดินว่าเป็นของใคร
เธอเป็นคนเดินนะ
เออ
ทั้งสองจึงไปนั่งใต้ต้นไม้
เดี๋ยวให้มามีอ่านนิทานให้จบก่อนเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกัน
ความ ที่ทำให้คนอ่านแล้วยิ้มได้ดีไหมเบลเสนอเป็นความคิดที่ดีเลย
อัญญาอัญญามาหาพ่อไหม
ด้วย
คุณไรเตส่งดาวมาหลายดวงแล้วนะ
ทั้งสองจึงเขียนข้อความส่งความสุขลงบนกระดาษใบแรกแล้วนำไปวางที่หน้าร้านขายดอกไม้
ส่งมาอีกร้อยดวง คุณกัญญารัตน์ส่งมาห้าสิบดวง
คนขายดอกไม้เปิดประตูออกมาพบกับกระดาษเขาอ่านข้อความแล้วก็ยิ้มอย่างมีความสุขเขานึกว่าพนักงานหญิงของร้าน
คุณณัฐริกาส่งมาเก้าสิบเก้าดวง อื อ
เป็นคนเขียน
โบโบโบเอาเอานี้ไป
ดอกไม้ไปมอบให้
เก็บไหน
ดีจังทุกคนมีแต่รอยยิ้มเราเขียน
ไม่ใช่ลูกพ่อไม่ได้จะให้หนู
ข้อความเพิ่มกันเถอะซีโมนบอก
หนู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 กินหนูกินนี่ ขนมปัง
เบลและซีโมนนำกระดาษแผ่นที่สองไปวางไว้ในร้านหนังสือแล้วทั้งสองก็ออกมาแอบดูข้างนอกชายขายหนังสือเปิดอ่าน ข้อความในกระดาษแล้วก็ยิ้ม เบลอยากเขียนข้อความส่งความสุขให้กับพ่อของเธอบ้าง